คุยกันวันเสาร์ช่วง สไตล์ Unlimited
ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วง Style Limited กับความอร่อยเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวเขตดุสิตค่ะ อยู่ที่ร้านโอ-รส เรสเตอรองนะคะ ร้านนี้ร่มรื่นมากเลย แล้วก็อาหารก็แปลกเด็ดมากและที่สำคัญเนี่ยแหมชอบที่สุดคือร้านนี้เขาแบบว่าทำด้วยฝีมือไม่ใส่ผงชูรสรับรองสุขภาพดีแน่นอน อาหารคาวก็อร่อย เบเกอรี่ก็เยี่ยมเค้กอร่อยมากเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
It's gonna be funky.
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่งอยู่ที่ร้านโอ-รส เรสเตอรองคุณปุ้มขาคุณจันทิมาศศิ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ประภาค่ะ หรือคุณโอค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณโอตกลง โอเนี่ยมาจากโอนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอรส
โอรสก็คือรสชาติของโอค่ะ
คือ
นี
รสชาติของโอ
่
ค่ะ
อะไรที่ คุณโอแบบมองแล้ววันนี้คือรสชาติของฉันมีคำจำกัดความไหมสไตล์ไหน
สไตล์คุณโอ อืม
อาหารไทยอาหารฟิวชั่นอาหารอะไร
ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารไทยที่ผสมบางครั้งอาจจะใช้วัตถุดิบ
อะไร
ที่เป็น
อืม
ต่างประเทศเอาเข้ามาผสมในอาหารไทย
อืม
อืม
ทันสมัยหน่อย
ทันสมัยหน่อย
อืม
แล้วก็รสจัดแบบไทย
รสจัดแบบไทยคือรสชาติของโอเนี่ย
ค่ะ อ่า
เหมือนรสชาติของปุ้มกับก๊อตหรือเปล่าคือปุ้มกับก๊อตเนี่ยชิมเป็นอย่างเดียว
ก็
อืม
คือว่าเราทำออกมาในรสชาติแบบของเราแต่ว่า
อืม อืม อืม
อาจจะต้องให้ ลูกค้าเนี่ยเป็นคน ชิมดูว่ารสชาติของ
บอกว่า
อร่อย
เราเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ไหมอ๋
ใช้ได้ไหม
เออ
อ
คุณชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เปิดมากี่ปีแล้วนะ
7 ปีค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็ต้องมีคนชอบรสชาติของโอแน่นอน
ก็ยังมีคนชอบอยู่บ้าง
ฮะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเหรอคะคุณโอ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำอาหาร
อืม
สูตรนี่มาจากไหนสูตรคุณโอคิดเองว่า
ไทย จะมีทั้งมาจากเดิมที่บ้าน
ที่บ้าน
ค่ะ
อืม
ฮะ
แล้วก็ที่คิดเองแล้วก็ที่ไปแสวงหาความรู้เรียนมา
อืม
อืม
ก็ต้องผสมผสานกันไปเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นอายของอาหารไทยแบบเดิมๆ
ค่ะ ค่ะ
รุ่นคุณพ่อคุณแม่อะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็เป็นแบบ
ที่ทันสมัยของเรา
ที่ทันสมัยแบบเรา
อืม
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทันสมัยนะแต่ว่ามันก็นะ
ค่ะ
ร่วมสมัย
ใช่ไหมฮะร่วมสมัยร่วม
ร่วมร่วม
มาอืม
สมัย มีอะไรคุณโอ
ค่ะ
อัน
ที่
มีอะไร
นี้จะแนะที่แนะนำอันนี้จะเป็นสลัดเซี่ยงไฮ้กุ้งค่ะ
เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย สลัดเซี่ยงไฮ้กุ้ง
สลัดเซี่ยงไฮ้กุ้ง
ค่ะ
คือ
ก็
สลัดแน่นอนกุ้งแน่นอนก็คือเอาเส้นเซี่ยงไฮ้มา
จะคล้ายๆค่ะ
แล้วทำยังไงครับทำไมมันแตกต่างกับคนอื่น
ก็ของเรามันจะเน้นออกเป็นผักเยอะ
อืม
เราก็เลยให้เป็นสลัดถ้าเป็นที่อื่นเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้คือเส้นเยอะๆ
อ๋อ แทนที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้เส้น
อืม
ค่ะ
เยอะๆจะผัดอะไรก็ว่าไปแต่นี่คือสลัด
ค่ะ ที่อร่อยเด็ดต้อง
ที่เห็นอยู่
น้ำ
น้ำ
ข้างๆ
สลัด
ราดค่ะ
นู้น ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้คือความลับอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือเอาเส้นเซี่ยงไฮ้เนี่ยมาทำสลัด
ค่ะ
มากกว่าที่จะเป็นผัดเป็น
เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นอะไรไปนะครับ
น้ำแปลกมากเลยอะค่ะอ่ะ
ค่ะมันจะข
น้ำแปลก้มาก
ดูเข้มออเข้ม
นๆหน่อยแต่ว่ามันจะหอมแล้วก็
ดูข
รสชาติรสเข้ม
้น
คุณโอผมก็นั่นแล้วนะ
ข้นค่ะ ชิมเลยค่ะ
ในฐานะเจ้าของกินบ่อยแล้วก็ผมขอทานก่อน
<laughs> เชิญเลยค่ะ
แล้วนี่คุณก๊อตสังเกตไหมว่าคุณโอเนี่ยบอกหมดเลยว่าสลัดมีอะไรแต่พอน้ำสลัดเนี่ยไม่บอก
ๆค่ะ เงียบเงียบอืม
<laughs> บอกได้ค่ะ
เป็นอะไรครับ
มันก็จะเป็นซีอิ๊วน้ำมันงาแล้วก็
อืม อืม
อ่า พริกพริกป่นนิดนึง
พริกมีเผ็ดๆนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็จะใส่เข้มข้นก็จะมีใส่มัสตาร์ดหน่อย
โทษนะครับขออย่างนี้
อืม
อร่อย
มันก็จะออกเป็นน้ำสลัดเอา
มันกึ่งกึ่งน้ำจิ้มสุกี้กึ่งกึ่งอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่ไม่หนักไง
เนาะ อืม
ไม่หนักเท่าคือพอบอกมันมัสตาร์ดบางคนอาจจะคิดว่ามันหนักหนักเหนียวเหนียว
ค่ะ มันจะ
อืม
ค่ะ
ไม่ทีเดียว
เราจะเอามาผสมมันจะออกเป็น
ไม่น้ำใสหรือทีเดียวนะแต่ก็
อืมข้นๆหน่อยเนาะ
น้ำสลัด คือน้ำสลัดอันนี้เป็นสลัดเซี่ยงไฮ้แบบจีน
อ่ะอ๋อ
อืม
คือไปเรียนมาไปเรียนอาหารจีนมา
อ่ะ
<laughs> ก็
ค่ะ
อืม
เอามา
นี่เรียนทุกชาติเลยใช่ไหมอาหารทุกชาติ
<laughs> เกือบทุกชาติแล้ว
แต่ว่าตัวน้ำก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่
ค่ะก็เผ็ดเผ็ดนิดๆค่ะ
ไทยผสมจีน
อืม
คือไม่ใช่น้ำหวานหรือน้ำอร่อยอร่อยครับอร่อยมากเลย
ค่ะ เพราะแบบเผ็ดเผ็ดนิดนึงเนาะอืม
ค่ะ
แปลกค่ะอันนี้ เด็ดที่นี่เลย
อืม
น้ำจิ้มอืม
ค่ะ
เออ
น้ำราดนะเขาเรียกอะไรน้ำสลัด
ทานแล้ว
ค่ะน้ำสลัด
น้ำสลัด
อืม
น้ำสลัดเซี่ยงไฮ้
ทาน ทานแล้วไม่รู้สึกผิดเพราะว่ารู้สึกมีสุขภาพดี
อืม รู้สึก
ค่ะ
แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ
รู้สึก
เบาๆ
อ้าว
ค่ะ
เบา
เบาๆอ่า
เบาๆ อืม
หนักหนักหน่อยมะหนักหนัก
เพิ่ม
หนักหนัก
ๆจะเป็นเนื้อ
เพิ่มดีกรีหน่อย
เพิ่มดีกรีหน่อย
อันนี้
อันนี้
อะไร
คุณโอ
จะเป็น
คะ
โรตีหน้าเนื้อค่ะ
โรตีหน้าเนื้อ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อนี่แผ่นโรตีอุ้ยไม่ธรรมดานะอืม
ค่ะเป็นโรตีทอดทอดกรอบ
อ๋อ
ทอดกรอบนี่
แต่ว่า
ทุกทีเราก็จะเห็นเขาเป็นแผ่น
เป็น deep fry หรือเป็น
เป็น
ธรรมดา
ทอดทอดกระทะเป็น
deep fry เลยค่ะ
อื
deep fry เลยใช่ไหมฮะ
ม
หั่นแล้วก็ลงทอด deep fry
ถึงออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
deep fry
คือมันพัฒนามาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันจะเป็นเราเอาไปย่างก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเสิร์ฟกับอันนี้ก็
อืม
ลูกค้าก็จะไม่มันยังแบบ
อีกนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอเหรอคะอืม
มัน ค่ะพอลองทอดแบบนี้ไปเสิร์ฟลูกค้าชอบเพราะว่ามันกรอบ
อืม
กรอบแล้วก็ เข้ากับไอตัวเนื้อที่ผัด
อืมอันนี้คือเหมือนเครื่องเขียวหวานถูกไหมคะ
เป็นข้นๆหน่อย คลุกคลิก ค่ะใช่ค่ะ
เขียวหวาน
อืม
เขียวหวานเนื้อโรตีเนี่ยแหละค่ะแต่เราเอามา adapt เป็นแห้งๆค่ะ
อือหือ แต่ผัดแห้ง ผัดแห้งตัวนี้อร่อยมากเลย
ค่ะเบามันจะ
คือแต่ว่าก็พูดไม่ได้นะผมคนชอบกินแป้ง
อืม
ค่ะ
ถึงรูปร่างอย่างนี้
กรอบๆก็ทานเล่น
กรอบๆนะครับ อื
ทานเล่นได้ทาน
ม
อ่า
อิ่มได้
อืม มันกรอบมากเลยอะ
แต่นี่สิแปลกแกงมันไม่เรียกว่าแกงเขียวหวานเป็นผัดเขียวหวาน
ผัดเขียวหวาน
ชัวร์คลุกคลิกหน่อย
เนื้อ
อันนี้คือใส่อะไรไปด้วยคะ
ยอดมะพร้าวค่ะ
อ๋อเห็นไหมกรุบกรุบกันไปหมดเลย
อร่อยนะฮะจริงๆทานกับข้าวก็ได้
ได้ค่ะ
ฮะ
ก็คือสั่งมาเนี่ยทานทั้งโรตีแล้วก็ทานกับข้าวก็ได้เลย
อืม เข้าเนื้อมากเลย อร่อยมากครับใช้ได้เลยล่ะ ดีกว่าผมเป็นคนชอบกินแกงหวานถ้าคนไม่กินเนื้อเป็นไก่เป็นอะไรทำได้
อ่า อืม
ได้
เป็นได้
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไหมคะ
เปลี่ยนได้หมด
ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะเป็นกุ้งเป็นไก่
นะคะ
เป็นกุ้งเป็นไก่
เป็นหมูได้หมด
ได้หมดเลย
นะครับอันนี้ก็ต้องลองต้องมาชิมกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
อ่ะอันนี้สุขภาพ
สุขหมายถึงสุขภาพจริงป่ะ
อันนี้ยำใบบัวบก
แก้ช้ำใน
คุณเหรอผมไม่ช้ำนี่คุณโอเขา ดูมีความสุขดีคุณช้ำอยู่คนเดียว
นี่ ฉันก็กินแก้ช้ำในหน่อย
คืออันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า ไปชิมมาแล้วก็ชอบแล้วเราก็มาปรับปรุงมา
อืม
ยำแบบสไตล์เรา
ค่ะ
อืม
ก็พอทานแล้วมันคือพอคนเห็นใบบัวบกก็จะยี้แบบ
อืม
โอ้บางทีมันจะเหม็นเขียวนะผักบางประเภท
ค่ะเขาก็จะบอกว่า
อืม
อ่ะ
เหม็นเขียวเราก็จะเอามายำ
อืม
ใส่เครื่องใส่อะไรให้มันทานแล้วมันมันขึ้นมา
แต่ไม่รู้สึกเลยนะไม่รู้สึกเหม็นเขียวเลยเพราะว่าเครื่องยำอะไรเนี่ยกลบหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ได้มีความรู้สึกว่า ได้กินอะไรที่
เออมันนะดูแบบเพราะว่าใส่อะไรอะคะมะพร้าวคั่วเห
ตกลงจริงๆ
มันจะมีมะพร้าวคั่วค่ะ
รอคะหรืออะไร อ๋อ เห็นไหม
ใบ
มันก็จะทำให้เวลาทานเข้าไปมันจะเคี้ยวไปด้วยมันจะเหมือนมีถั่วมีอะไรแบบ
อืม
ฮะ
มัน
เป็นไงคะคุณปุ้ม
ครบเครื่องไทย
ๆนี่ผู้ใหญ่จะชอบ
อย่างนี้
ต่างๆผู้ใหญ่จะทานผู้ใหญ่
มาก ค่ะ บางคนก็
แต่เด็กอาจจะยากนิดนึงกับผัก
จะชอบ
เด็กๆพอเห็นเป็นใบบัวบกก็ไม่สั่งอะค่ะไม่
เนาะอืม เออไม่ใช่เด็กเลยอย่า
ไปคิดอย่างนั้นไปคิดอย่างนั้นแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าอันนี้เป็นผักที่มีประโยชน์คือจริงๆไม่แพ้พวกผักขมของฝรั่งเลย
อืม
ค่ะ
อ๋อใช่
spinach ใช่ไหม
ค่ะใช่
ใช่
ฮะแบบเดียวกันเลย
ค่ะ เหมือนไอ้ยอด spinach baby
อืม
อืม
spinach ที่เขาทำสลัดเงี้ยจริงๆเอามา
อืม อืม
ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
อืม จัดจ้านมากสไตล์
คุณโอธรรมดาชอบกินเผ็ดจัดจ้านอย่างนี้ป่ะ
รสคุณโอเนี่ย
เผ็ดค่ะเอาเป็นคนทานเผ็ด
ใช่ไหมฮะ
อืม
ทานรสจัด
อืม อืมเพราะฉะนั้นอันนี้อร่อยนะครับพวกคอเผ็ดต่างๆต้องมา
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่กินเผ็ดมากอย่างคุณก๊อตเนี่ยก็บอกได้
กินน้
ต้องบอกค่ะ
บอกได้
ำกินน้ำตาม
สั่งยำหรืออะไรก็ไม่เผ็ดก็บอกได้เลย
อืม
ค่ะ
มีอีกหลายอย่างร้านนี้
น้ำนี่ก็ไม่ธรรมดาอีก
นี่คือน้ำ
อืมน้ำอะไรคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแตงโมสไปร์ค่ะ
แตงโมส
รู้สึกจะเหมือนกันนะ
ค่ะแล้วอันนี้เป็นสตรอเบอรี่
ไปอ๋อ
สตรอเบอรี่
โซดา
อ๋อเนี่ยค่ะ
อันนี้ลามูเน่ค่ะ
อืม
จะเป็น มะนาวโซดาแล้วก็ น้ำดอกอัญชัน
โอเคใครที่
เห็นไหม
เผ็ดเผ็ดทานเข้าไปแล้วชื่นใจหรือร้อนๆช่วงนี้
ค่ะ นะอากาศร้อนมาแวะมาเลย
ชื่นใจแวะมาได้ นะครับแต่ว่า
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
ใช่ เพราะที่นี่เขาบอกว่าเบเกอรี่อร่อยมากขนมเค้กอร่อยมาก
เพราะฉะนั้น คุณโอมีรสชาติของอาหารคาวแล้วก็ต้องมี
ของหวาน
ของหวาน
ขนม
ด้วยอ่า
มาดูของหวานกันครับ ของหวาน
ตุ้มขา เรียงหน้ากระดานมาเรียบร้อย <laughs> อยู่หน้าเราอ้าวอันแรกเลย
ของหวานอันนี้เป็น
อืม ค่ะ
ฝรั่งหน่อย
ค่ะ
นี่คือ
เป็นโยเกิร์ต crumb cake ค่ะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต ครัม
ค่ะจะ
crumb cake
เค้ก
เสิร์ฟกับ
crumb นี่คืออะไร crumb เนี่ย
crumb ก็คือไอ้ตัว
ขนมปัง
ขนมปังข้างบนเป็นแบบตัวเหมือนคุกกี้ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เสิร์ฟกับซอสสตรอเบอรี่
อืมอืม
ซอสสตรอเบอรี่แล้วมีครีมหน่อย
แล้วก็ต้องแบบวิธีทาน
กับครีมสด
นี่คุณครีมน้อยๆเขาก็กินครีมกันน้อย
คุณผู้ชมค่ะมันส่วนตัวนิดนึง
ๆทำยากไหมครับ crumb cake เนี่ย
ไม่ยากค่ะง่าย
อืม
เหมือนชีสเค้กเงี้ยเหรอหรือว่า
ตัวเค้กก็จะเป็นเนื้อ butter เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราจะมีส่วนผสมของโยเกิร์ตลงไปด้วย
อ๋อเป็นเนื้อ butter อ่าฮะ
แล้วก็ตัวแป้งข้างบนก็จะเป็นเหมือนคุกกี้คล้ายๆคุกกี้ค่ะแล้วก็เอามาโรย
ค่ะ
อืม
อบ
อืมแต่แบบกรุบๆนิดนึงนะ
อืม
มันจะมีกรอบแล้วก็นุ่มเค้กแล้วก็เราก็เลยเสิร์ฟกับซอสผลไม้
ข้างบนอืมค่ะ หวานมันอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด
นะ
อืม
ที่เอามาทำขาย
คือมันความมีกรุบๆเนี่ยอร่อยกว่า butter cake ธรรมดา
อืมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีซอสด้วย
ค่ะ
อันนี้คุณโอบ
คิดเองเหมือนกัน
คิดสูตรเอง
อันนี้ขอ
ทำเอง
ได้สูตรมา ขโมยเข้ามาค่ะ
เขาโอ้ย
ขโมยเข้ามาแต่ว่า
เอามา
อร่อยครับ
อ่าดัดแปลงนิดนึงนี่ของโปรด
ต่อไป
อ่าอันนี้
คุณปุ้มนี่อืม
เออ
ดั้งเดิมก็บานอฟฟี่
ค่ะ
บานอฟฟี่อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ดั้งเดิมแต่ไหนแต่ไร
ปึ้ง
บานอฟฟี่ที่อร่อยนี้ก็ต้องเข้ากันสามชั้นนะ
เขาจะบอกว่าพอที่ของหวานแล้วตักกันคำแบบว่าใหญ่มาก
ค่ะ
อืม light ดีข้างบน
ค่ะ
นะฮะ
เนาะ
ไม่หนักไม่หนักเกินไป อร่อยฮะ
แล้วก็ไม่หวานมากค่ะ
ไม่หวานบางเพราะบานอฟฟี่บางอันเนี่ยจะหนาเกินไปแล้วหนัก
ค่ะ
เนี่ยอร่อยมากเลยครับ ตายแล้วมีฝีมือทั้งอาหารคาวอาหารหวาน นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามาโอรสเนี่ย
อืม
จะบอกว่าแหม
จะดูเป็นนะ
ใช่ไหมอาหารไทยเป็นคาวแล้วไม่มีขนมไทยเลยก็ไม่ได้
ขนมไทยอืม นี่เลย
มีขนมไทยด้วย
ค่ะ
ภูมิใจนำ
ใช่ไหมครับนี่คือ
บัวลอยเผือก
เสนอใช่ไหม
มีขนมไทยหลายอย่างจริงๆไม่ใช่มีแค่นี้นะ
อ่ะ มีอะไรบ้าง
พายเค้กนี่ก็มีอีกหลายอย่างใช่ไหมครับ
ค่ะมีอีก
ฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยมียกตัวอย่างได้ไหม
หลายอย่างเลย มี white chocolate
อื
โอเค
mousse มีบราวนี่
ม
อืม
ชีส
อืม
มีพรุนเค้ก
โอ้ เดี๋ยวคุณก๊อตไป
มีเค้กมะตูมอย่างเงี้ยค่ะ
อุดหนุนเลยไป
เดี๋ยวมา
ขนมไทยก็จะมีบัวลอยเผือกเนี่ยที่ลูกค้าชอบนะ
ฮะ
ค่ะ
คะแล้วก็
อืม
มีลูกตาลลอยแก้วสละลอยแก้วค่ะแล้วก็จะมี
คุณก๊อตลอง ตอนลองนะ
อ๋อ
พวก
ทำเองใช่ไหมอันนี้ต้องยืนยันนะต้องถาม
ค่ะ บัวลอยอันนี้จะต้องที่ร้านนะทำไม่เป็นแต่ว่าต้องไปที่บ้านคุณยาย
อ๋อ
ให้เขาทำส่ง
อ๋อก็
อุ้ย
มาให้
ยิ่งต้องใหญ่เลยยิ่งต้องลองใหญ่เลยขนมไทยที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมจาก
อืม
ที่ร้านหรือที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
มันน่าต้องน่าลองอ่ะ
รสชาติเนาะโอ้กะทินี่แบบว่าข้น
ท่านผู้ชมคงอยากมาแล้วมายังไงตรงนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงแยกสวนลื่น
อาทิตย์ แยกสวนรื่นนะครับ
ค่ะถนนสุโขทัยค่ะ
อ่าแยกสวนรื่นฤดี
คุณโอ
ฤดี
อืม
พูดแค่นี้นะ
อ๋อค่ะ
เสร็จเลยเพราะคุณโอโตแถวนี้ผมเองเคยรับราชการผมก็รู้
งง เออ
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เขาอยู่ข้างนอกมายังไงนะสวนรื่นเนี่ย
มายังไง อืม
สวนลื่นนี่ต้องมา
เอาสมมติลงทางด่วนเอาง่ายๆเลย
ทางด่วนอะไรยม
พระรามหกเหรอ
พระรามหกค่ะ
เรายังรู้เลย
เห็นไหม จะไปตั้งต้นยมราชใช่
อ่า
พระรามหกแล้ววิ่ง
ไหมครับ
วิ่งมาเข้า
คลองเปรมริมคลองเปรมแล้วก็เข้า
ค่ะ ค่ะ ถนน
มาถ้าใครรู้จักทางสภา
ค่ะเข้าสภาได้ค่ะ
รัฐสภาหรือว่าเนี่ยตรงนี้ก็คือ
เข้าถนนสุโขทัยก็ได้
อ่าฮะถนนสุโขทัยถนนสุโขทัยใหญ่
จะง่ายกว่าแล้ววิ่ง วิ่งตรงมา
ครับวิ่งตรงมาถึงสี่แยก
สวนลื่นฤดี
สวนรื่นก็เลี้ยวขวานิดหนึ่ง
เลี้ยวขวาร้านอยู่หัวมุมค่ะ
ตรงอยู่ตรงมุมเลยแหละร้านอยู่มุมแต่ต้องเลี้ยวขวาเพื่อเข้าทางเข้า
ให้ดูดี ค่ะ ค่ะ แต่รับรองแหละว่าคน ชานเมืองอย่างนี้ฉันจะงงโทรมาถา
โทรถามดีกว่า
โทรมาถาม
มละกันคุณโอ
โทรถามเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ 02ค่ะ 669 7232
อืม อ่า
นะคะโทรมาถามเปิดปิดกี่โมงคะที่ร้าน
ก็เปิด11โมงค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปิดประมาณ5ทุ่ม
ปิดประมาณ 5
ห้าทุ่ม
แต่ครัวจะปิด4ทุ่มนะคะ
ทุ่ม ครัวปิด4 ทุ่ม
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ก็คือมาก่อน หยุดวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์ห้ามมาเนาะ
หยุดวันจันทร์
นะคะ
นะครับ
อืม
มาอร่อยๆแบบนี้แหละ
ครับ
รู้ทางแล้วนะ
นะ
ค่ะ
รู้เบอร์แล้วนี่
รู้เบอร์แล้ว
ค่ะ
ร่วมสนุกดีกว่า
ครับ
นะคะคุณโอมอบบัตรรับประทานอาหารมูลค่า500
อืม
บาทจำนวน4รางวัลด้วยกัน
อืมต้องทำอะไรล่ะ
ก็ต้องเล่นเกมกับรายการเรานี่แหละคุณผู้ชมกำลังจ้องอยู่คุณปุ้มถามเลย
ร้าน ร้านของคุณโอคือร้านโอรสรถของคุณโอเนี่ย <laughs> อยู่สี่แยกอะไร อ่า อยู่สี่แยกอะไร
ลืมแล้วอ่ะ เดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายรายการผมปิดรายการ
ห้ามพลาดนะ
ผมแอบหินให้อีกทีหนึ่ง
รบกวนหน่อยรบกวนเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณปุ้มใบ้ให้นะคะแล้วก็ส่งเข้ามาได้ที่
นะครับ ครับ
saturdaytalk@hotmail.com ค่ะหรือว่า SMS นะคะ 4221980 ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมากเลยครับต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
คณะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิเศษบัตรรับประทานอาหารมูลค่า500 บาทที่ร้านโอรสเรสเตอรองเพียงตอบมาว่าร้านโอรสเรสเตอรองตั้งอยู่ตรงสี่แยกอะไรพิมพ์ 1 สี่แยกสวนรื่นฤดีพิมพ์ 2 สี่แยกสวนลุมพินีทราบแล้วส่งคำตอบมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือส่ง SMS มาที่ 4221980 รีบๆส่งกันเข้ามานะคะอาหารอร่อยๆมีรออยู่4รางวัลค่ะ
These crumbs.